สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาพบกันวันพฤหัสบดีที่ หก เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หน่วยการเรียนรู้สุนัขแสนรู้ วันนี้นะคะเด็กๆเป็นเรื่องของอาหารของสุนัขค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าสุนัขนั้นกินอาหารอะไรบ้างนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่าน เอ บี ซี กันก่อนนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาอ่าน เอ บี ซี พร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะอ่าน เอ บี ซี กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ A ant มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E elephant ช้าง F fish ปลา G giraffe ยีราฟ H horse ม้า I ice cream ไอศกรีม J jug เหยือก K king พระราชา L lion สิงโต M monkey ลิง N nest รัง O orange ส้ม P pig หมู Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S snake งู T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถตู้ W whale วาฬ X X-ray X-ray Y yo-yo ลูกดิ่ง Z zebra ม้าลาย เอาละค่ะเด็กๆคะเรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้กันนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของอาหารของสุนัขนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะคนเรานะคะก็จะต้องกินอาหารใช่ไหมคะ สุนัขก็เช่นเดียวกันค่ะ มันก็จะต้องกินอาหารเหมือนกับคนเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอาหารของสุนัขนั้นมีอะไรบ้างค่ะ อาหารของสุนัขนะคะก็จะมีตับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตับไก่ตับหมูค่ะ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อไก่นะคะ แล้วก็กระดูกค่ะ กระดูกนะคะ สุนัขจะชอบมากเลยค่ะ เพราะสุนัขชอบแทะกระดูกค่ะ เด็กๆคะ เนื้อต่างๆเหล่านี้นะคะ ก่อนที่เราจะให้สุนัขกินนั้น เราจะต้องทำให้สุกก่อนนะคะ อาหารของสุนัขนอกจากจะเป็นตับเนื้อแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็ยังมีอาหารสำเร็จรูปนะคะ ไว้ให้สุนัขได้กินกันค่ะ นั่นก็คืออาหารเม็ดนะคะ เราสามารถให้สุนัขนะคะ กินได้ทันทีเลยค่ะ อาหารของสุนัขต่อมานะคะ นั่นก็คือ อาหารกระป๋องค่ะ เด็กๆคะ อาหารกระป๋องนะคะ สุนัขสามารถกินได้เลยนะคะ เหมือนกับอาหารเม็ดอะค่ะ เนื่องจากเขาทำให้สุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารกระป๋องมีหลายรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสเนื้อ รสตับ รสไก่นะคะ เด็กๆได้รู้แล้วนะคะว่าสุนัขกินอาหารอะไรบ้าง ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดที่สองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วงกลมตัวอักษรที่เหมือนตัวข้างหน้านะคะ ตัวอักษรที่คุณครูมีให้เด็กๆในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ H K M Q T เอาละค่ะ เรามาดูทีละตัวกันเลยนะคะ เด็กๆตัวแรกค่ะ H วันนี้คุณครูให้เป็น H hat หมวกนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆดูค่ะ ตัวไหนคือตัว H ที่เหมือนตัวข้างหน้า เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ตัวต่อมาค่ะ K King พระราชา วงกลมได้เลยนะคะ ใครรู้ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ M Monkey ลิง ตัวต่อมานะคะ Q Queen พระราชินี ตัวต่อมาค่ะ T วันนี้คุณครูให้เป็น T T ต้นไม้นะคะ เอาละค่ะ เด็กๆเจอยังคะ เจอแล้ววงกลมได้เลยค่ะ ใครที่วงกลมตัวอักษรที่เหมือนตัวข้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ให้เก็บใบงานให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆได้รู้แล้วนะคะว่า สุนัขนั้นกินอาหารอะไรบ้างนะคะ อาหารที่สุนัขกินนั้นก็จะมีพวกตับ พวกเนื้อ กระดูก อาหารกระป๋อง และก็อาหารเม็ดใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพึ่งก็ขอจบการเรียนการสอน หน่วยการเรียนรู้สัตว์แสนรู้ เรื่องของอาหารของสุนัขเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ